คลิปนี้จะพาทุกคนเดินทางสู่ดวงจันทร์
เดินทางสู่ดวงจันทร์กันนะครับ พร้อมไหมครับ รัดเข็มขัดให้แน่นๆนะลูกแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปพร้อมกันนะครับ พร้อมเดินทางหรือยังครับ ครับ
ตื่นเต้นกับการเดินทาง ด้วยกระสวยอวกาศ ดูสถานีอวกาศ
เอ้ย
เดินบนดวงจันทร์โดยไม่ต้องใส่ชุดอวกาศ
วิก จะลงไปจริงเหรอลูก ที่โลกเป็นยังไงบ้างสวยไหม
ยืนมองโลกของเรา
เป็นดาวสีฟ้าฟ้าเห็นไหมครับ สวยมากเลย
ในมุมที่สวยที่สุด
อ่ะ bye bye โลกแล้วหน่อยลูก โอ้
ไปครับ ไปผจญภัยด้วยกัน
นี่คือภายในของสถานีอวกาศปล่อยจรวดนะครับ ตอนนี้เราก็มารอเวลานะครับ เพราะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นกระสวยอวกาศเพื่อไปสู่ดวงจันทร์นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันครับ ตื่นเต้นไหมครับทุกคน
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากเลยครับ
ครั้งแรกเลย
ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้รับโอกาสนี้ใช่ไหมลูก เดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องมายืนยันตัวตนในการเดินทางก่อนนะครับ อ่าไปไปยืนยันตัวตนกันครับ อ่ามุมนี้เลยครับ แตะบัตรเลย ก่อนขึ้นกระสวยนะครับ เราก็ต้องยืนยันตัวตนก่อน
Identification completed.
อ่าโอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปที่กระสวยกันครับอ่าจองที่นั่งเลยลูกเดี๋ยวเขาสอน อ่า นั่งให้เรียบร้อยครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ขึ้นสู่กระสวยอวกาศแล้วใช่ไหมลูก เดี๋ยวเราจะเดินทางสู่ดวงจันทร์กันนะครับ พร้อมไหมครับ รัดเข็มขัดให้แน่นๆนะลูก แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปพร้อมกันนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังใส่หน้ากากให้เรานะครับ ก่อนเดินทางก็ต้อง safety กันนิดนึง มองไปข้างหน้านะครับ พร้อมเดินทางหรือยังครับ ครับ อ่าโอเคจับแน่นๆนะครับพร้อมเดินทางอาใส่หน้ากากเลย อ่าโอเค ไปเดี๋ยวเจอกันบนดวงจันทร์นะครับอ่าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบา ย
Go for auto
นี่ก็จะ มีกระสวยหลายลำนะครับก็จะขึ้นไปที่ดวง
And we have a go for auto start.
จันทร์เหมือนกัน
Discovery's onboard computers have primary control of all the vehicle's critical functions. T minus seventeen seconds and counting. fifteen, fifteen, twelve, eleven, ten, nine, eight, seven, six. Stage remaining start, start, two, one, booster ignition, and liftoff of the Space Shuttle Discovery, returning to the space station, paving the way for future missions beyond.
โอเค ตอนนี้เราเดินทางลงจอดเรียบร้อยนะครับ อ่า ถอดอุปกรณ์ได้ครับ ตื่นเต้นไหมลูก น่ากลัวไหมครับ ไม่เลยนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราลงจากกระสวยกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ลงจอดที่ดวงจันทร์สถานีอวกาศบนดวงจันทร์แล้วใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวเราออกไปชมด้านนอกสถานีอวกาศกันนะครับ อ่าไป โอเค ไปเลยครับ นี้เราก็ถึง สถานีอวกาศบนดวงจันทร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสำรวจดูว่าด้านในสถานีมีอะไรบ้าง อ่ะไปเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนสถานีอวกาศบนดวงจันทร์แล้วนะครับ เอ่อด้านนอกนะครับก็จะเป็นผิวดวงจันทร์ เห็นไหมลูก นู่นเห็นไกลๆไหมครับ วิกเห็นไกลๆไหมครับ
เห็นคะ
ไกลๆนั่นคือโลกเราที่ตะกี้เรานั่งกระสวยจากมาลูกเห็นไหมครับ โอ้ไกลมากเลย ข้างนอกเป็นผิวดวงจันทร์หมดเลยนะครับ เป็นผิวขรุขระเลย อ่าโอเค เดี๋ยวเราลองสำรวจบนนี้ดูสิครับว่าจะมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับ อ่า อันนี้กำลังทำอะไรครับ
พิมพ์ชื่อ
พิมพ์ชื่อว่าเรามาถึงแล้วใช่ว่าเรามาถึงแล้วพิมพ์ชื่อตัวเอง
กำลังลงทะเบียน อ่าลงทะเบียนนะครับ
พิมพ์ชื่อตัวเองวิกเตอร์คือว่า
ว่าเราขึ้นมาถึงสถานีอวกาศบนดวงจันทร์แล้ว เป็นทีมแรกของโลกเลย ใช่ไหมลูก
ไม่เอาเอาชื่ออื่นบ้าง
โอ้สุดยอดเลย ไม่คิดว่าเราจะสามารถขึ้นมาอยู่บนนี้ได้เลย
เฮ้ยป๊าป๊าลองลงไปดูดวงจันทร์ได้ไหม
เฮ้ยเราจะลงไปได้เหรอลูกเราไม่มีชุดอวกาศนี่นา
อ๋อ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยี ใหม่แล้ว
ก็คือลงได้โดยไม่ต้องมีชุดเหรอลูก
ได้ฮะ
แน่ใจนะ
ฮะ
เอ้ยบิ๊ก จะลงไปจริงเหรอลูก
ยิงสิไป
เอ้ยลงมาได้เหรอลูก
แบบไม่ต้องมีชุดก็ลงมาได้
เอ้ยแต่รู้สึกเดินแล้วมัน ลอยลอยหรือเปล่า โอ้นี่ครับ อันนี้คือผิวดวงจันทร์เลยตอนนี้เรามาเหยียบบนดวงจันทร์แล้ว โอ้มีดาวเทียมอยู่บนนี้ด้วยครับ มีดาวเทียมอยู่บนนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปมองโลกของเรากันอยู่ตรงนั้นอ่ะตามมาลูกไปไปดูโลกเรา ดูบนพื้นผิวดวงจันทร์สิลูกเป็นหลุมเป็นบ่อเต็มเลยครับ โอ้มีดาวเทียมอีกดวงหนึ่งอยู่บนนี้ด้วย นี่คือดาวเทียมเห็นโลกเราอยู่ไกลๆไหมลูก
เห็นครับ
นู่นเลยไกลมากเลยครับ เรานั่งกระสวยอวกาศมาจากที่โลกเราเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มองกลับไปที่โลกเป็นยังไงบ้างสวยไหม เป็นดาวสีฟ้าฟ้าเห็นไหมครับสวยมากเลย อ่ะ bye bye โลกแล้วหน่อยลูก โอ้เราไม่น่าเชื่อเลยครับว่าเราจะได้มาอยู่บนดวงจันทร์แบบของจริงเลย โอเคเราก็ดูพื้นผิวเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่สถานีอวกาศดีกว่าแม่รออยู่นะอ่ะไปค่อยๆเดินนะครับไปเลยครับ
อากาศ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
อากาศแบบหนาวมาก
เย็นมากเลยบนดวงจันทร์ใช่ไหมครับ ไม่คิดไม่ฝันเลยนะครับว่าเราจะได้ขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วเนาะ
มาเหยียบบนนี้ได้เลย
เอ่อถือว่าเป็นคนไทยกลุ่มแรกเลยที่ได้ขึ้นมาบนดวงจันทร์ใช่ไหมลูก
ใช่แล้ว
โอเค สวยมากๆเลยครับไหนเรามองกลับไปที่โลกครับ
ได้สัมผัสใกล้ชิดมากเลย
โอ้สวยมากเลย
ดูข้างนอกตรงนู้นอีกก็
อ่าโอเคตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่เขาเรียกเราแล้วเดี๋ยวเรากลับไปที่ กลับไปที่เอ่อยานอวกาศเหมือนเดิมนะครับอ่า bye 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 ครับ
ดวงจันทร์บ๊ายบายดวงจันทร์
อ่า bye bye โลกครับ
เจอกัน
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะกลับโลกก่อนละอ่า bye bye